สวัสดีค่ะ เหมยลี่จ้า
สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผมอ่ะวันนี้มากับน้องเหมยลี่สุดสวยของเราเนี่ยฮะ
จ้า
<laughs> ตอนนี้มีคู่แข่งแล้วนะฮะ <laughs> เป็นเพื่อนกันอ๋อนะฮะเดี๋ยวมองแต่น้องเหมยหน้าเบื่อนะฮะเดี๋ยวจะมี
เป็นเพื่อนกัน
เอฟ ซี อาจจะมีน้องใหม่เข้ามา
น้องใหม่เข้ามา
อ่ะเดี๋ยววันนี้อยู่กับจ่าเข้มก่อนนะครับอยู่กับซุมโจรฮะ <laughs> ทรงโจร
หน้าเดิมไปก่อน
ทรงโจรทรงโจรนะครับผมจ่าเข้มรถซิ่งก็จะมารีวิวรถนะฮะกับน้องเหมยนะครับผู้ใดอยากได้รถเขาเรียกว่ารถ ผู้บริหาร
จ้ะ
นะครับเมื่อก่อนราคาเกือบล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
วันนี้ราคาหายไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
นะตัดราคาลงเลยนะฮะผ่อนสบายสบาย
จ้า สบายสบาย
นะฮะแล้วก็จะมี
พนักงานขับได้
ใครก็ขับได้
จ้าใครก็ขับได้
ออกไปดำนาก็ได้เนี่ย
ได้ เลี้ยงควาย เลี้ยงวัว
<laughs> นะแต่ว่าต้องมายกขึ้นนิดนึงนะโอ้มันรถเก๋งเมื่อกี้นี่นะครับสภาพนี่เราลุยป่าลุยโคลนมาใช้งานได้จริง
ได้หมด จ้ะ ใช้งานจริง
นะฮะมีหลุมมีหลุมก็ลุยไปเลยครับผมนะแต่ว่าล้างบ่อยๆเอาแล้วกันนะครับผมนะใครอยากได้ก็นะครับแต่ก่อนนี่ต้องมีเงิน
จ้า จ้ะ
สองสามแสนไปดาว
จ้ะ ไปดาว
วันนี้ดาวเท่าไหร่น้องเหมย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า
เอ อนะฮะ รถขนาดนี้ดาวเก้าเก้านะครับด้านหลังเป็นโตโยต้า แคมรี่
แคมรี่ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสอง จ้า
โอ้โหนะฮะกับราคาอยู่ที่ ห้าแสน
เก้าพันบาท
เก้าพัน บาทนะครับแต่ก่อนล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
วันนี้ ครึ่ง
ครึ่ง
ไม่ต้องแล้วนะฮะแต่ว่าคันนี้ปีสิบสองนะ
ปีสิบสอง
แต่ว่าได้ตัว G
ตัว G
ตัวท็อปทุกอย่างคือแบบว่า
ตัวท็อปของโตโยต้า
perfect หมด
จ้ะ
นะครับมีฟังก์ชันมากมายหลากหลาย
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวพาไปดู
จ้ะ
แล้วก็วันนี้เปิดโปร แรงๆนะฮะช่วยซับค่างวดให้งวดละ
สี่พันบาท หกงวดจ้า
นะฮะหกงวดแรกไอผ่อนเพียงแค่
ห้าพันกับอีกเก้าร้อยบาท
หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่
เก้าพันกับอีกเก้าร้อยบาทจ้า
โอ้โหน้องเหมยนี่แบบว่าจัดเต็มนะฮะแล้วก็น้องเหมยแจกอะไรอีก
บัตรเราชนะมูลค่า ห้าพันบาท
ห้าพัน บาทป๊าดที่โทนะฮะรถเป็นล้านก็ไม่ต้องซื้อ
ไม่ลองซื้อ
วันนี้เหลือแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับ
และก็ดาว เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า
ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับโอนจอง
จ้ะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะโอนจองก่อนน้องเหมยก็ได้โอนจองกระจากก็ได้นะครับกับพี่เสมเสียยะก็ได้นะฮะ
จ้ะ ได้หมดจ้า
เราแค่มานำเสนอให้ว่าคันนี้เฮ้ยรถผู้บริหาร
จ้ะ
เมื่อก่อนเป็นล้าน
เป็นล้าน
วันนี้เหลือครึ่งเดียว
ตอนนี้ใครก็ขับได้
ถูกมากอ่ะมาเบิ่งรถกันพี่น้องนะครับพูดพร่ำทำเพลงนะฮะวันนี้ใครอยากจะไปใช้ในรูปแบบแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะพนักงานโรงงานสามารถ
ไป ได้หมด ออกได้
มีแคมรี่ขี่นะ
จ้ะ
ผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ
ชาวสวน ชาวเกษตรกร
เออ
ขับได้
ดาวสักถ้าดาวเยอะก็ผ่อนถูกลงนะครับพี่น้องไม่ใช่ดาวเยอะแล้วค่างวดเท่าเดิมนะ
ผ่อนถูกลง <laughs> จ้ะ ถูกลง ถูกลง
นะถูกลงนะคันนี้สไตล์
มา
สมัยนั้นคำว่าท็อปสุดนะฮะไฟหน้าน้องเหมยเป็นไง
จ้ะ สวยโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์ เออโคตรหล่อนะครับแล้วชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันพี่ดูนะ
ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน
นะครับมันจะมีชุดแต่งให้
ไฟตัดหมอก
นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้
ถอดออกได้
นะแต่ตัวนี้แต่งมาให้เอางี้แหละฮะไม่ถอดแล้วครับ
อันนี้คือหล่อแล้ว
<laughs> รอแล้วนะฮะแล้วคันนี้แม็กเลนโซ่น้องเหมย
พร้อมขับ จ้ะ
นะอันนี้แม็กติดรถนั้นยางมิชลินนะครับ
จ้ะ
ดูจากสีล้อแล้วคลุกฝุ่นมาเรียบร้อยเพราะว่าทางดูจากทางมา
จ้ะ
<laughs> นะครับ
ก็คือเอามาใช้ให้เห็นจริงๆ
<laughs> นะ
ว่าขับลุยป่าก็ได้
ขับลุยป่าลุยโคลนมาโอ้โหนะดูภายในคันนี้
จ้า มา
น้องเหมยเล่นะฮะ เป็นไงโอ้โหแอร์โคตรเย็นวันนี้บอกเลยนะ
สวยสวยสวย
สวยมาก
เป็นสีครีม ข้างในเป็นสีครีม
อะไรสีครีม
ตกแต่งภายในเป็นสีครีมไง
เบาะ
เบาะสีครีม
<laughs> จ้า เบาะสีครีม
จ้ะ แล้วก็แต่งลายไม้
แล้ว ลายอันนี้ลายไม้มากับรถ
ใช่
นะครับตัวท็อปจะเป็นแบบนี้
สวยสวย เกียร์ออโต้มีจอ
นะฮะ จอ
ยุเลขไมล์วิ่งแค่แสนหก
นะฮะปีละประมาณ
พวงมาลัย
สองหมื่น กิโลนะครับ สองสามหมื่นโล
มัลติฟังก์ชัน
นะครับ นะออปชั่นครบชัดนี่แล้วก็แอร์มันจะปรับได้สองฝั่งนะตัวนี้นะแยกแยกกันนะ
จ้ะ แยกกัน
อ่าแยกกันแยกกันนะครับ
จ้ะ
รถ
สวยนะ
มีอะไรอีก
สวยกริบเลย
แล้วเบาะเบาะไฟฟ้า
หลอดไฟฟ้า
ทั้งฝั่งคนนั่งและก็ฝั่งคนขับนะฮะ
จ้า
เออนี่ตัวจีมต้องแบบนี้
สะดวกสบาย ขนาดปีสิบสองนะ
แม่นบอ
จ้า
เออถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นปรับไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรปรับธรรมดาใช่ไหมแต่อันนี้มันปรับตรงนี้เลยปรับปรับปรับไฟฟ้าตรงนี้
ใช่ จ้ะ ปรับไฟฟ้า
สองฝั่งนะครับไม่ได้ฝั่งเดียว
จ้า
นะบางรุ่นตัว G แต่ว่าปรับแค่ฝั่งเดียวอันนี้มีให้สองฝั่ง
จ้ะ
นะครับแล้วก็ดูเนี่ยร่องรอยประตูประตูนี่ฮะ นะครับเดิม
เดิม
ไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับ
ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน
นะฮะร่อง เอส อาร์ เอส อาร์ นะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผมและเครื่องคันนี้เครื่อง
จ้า
สองพัน
เครื่องสองพัน
นะครับ นะครับเป็นเครื่อง สองพัน นะครับถ้าเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย คงไปไม่ไหวรถตัวใหญ่นะ
จ้า
<laughs> ใช่ไหม <laughs> นะครับ
สวยสวย
สวยสวยอ้าวเปิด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 ล็อกไม่นะครับตัวนี้เป็น center lock นะครับอ่านะครับมันไม่เปิดก็ไม่ไม่ได้นะฮะคันนี้เบาะหนังโอ้โหคันนี้มีหลังด้วยนะ
จ้า
เออนะฮะ นะครับตัวท็อปมันต้องแบบนี้ใช่ไหมตัวท็อปไปเลยนะฮะ ใช่ <laughs> ไหมเวลาซื้อรถตัวท็อปไปเลยเออ
จ้า จ้าธรรมดาไม่เอา ต้องพิเศษ
<laughs> ตัวท็อปไปเลยนะครับ
จ้า
นะฮะก็ใครอยากจะใช้ก็มาเลยฮะ สวยๆคันนี้ดูนะเดี๋ยวเปิดท้ายให้นะครับ นี่นะออกไหม
ไม่ออก
อ้าว อ้าว
ออกแล้ว
ออกยัง
ออกแล้วค่ะ
นี่กดไม่เป็นครับ <laughs> บ้านนอกชิบหายเลย <laughs> โอ้โห มันคืออะไรเอ่ยคันนี้โอ้โหมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงหนึ่งชุดนะครับ
นิดหน่อย
นะครับเปิดฟังเอาไว้แบบเบาๆนะฮะใครไม่ชอบก็ลึกออกได้นะครับ
เลือกได้
นะอันนี้มันโดนถอดมาเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันเนาะคันนี้นะครับก็มีเพลงฟังนะฮะเพราะๆหนึ่งชุดหนึ่งบทเพลง
จ้ะ แอร์เย็นเพลงเพราะรถหรู
เอง เล็ดหรูนะฮะเอาไปปาร์ตี้สังสรรค์นี่โอ้ยแคมรี่มีเครื่องเสียงเว้ยพอฟัง
จ้า จ้ะ
นะฮะไม่ได้ดังอะไรมากมายแต่ว่าดังกว่าอันเดิม
จ้ะ ดังกว่าอันเดิม
<laughs> นะแล้วท้าย
ก็พอนั่งข้างนอกได้
นะ ท้ายเดิมนะเปิดเปิดได้ไหม
จ้า เปิดได้จ้า
อ่าเปิดได้เปิดได้นี่นะครับใส่เครื่องเสียงนะแต่ว่ายางไหลยัง
บล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่อยู่ครบ
นี่ ยังพอเอาออกได้นะ
จ้า
<laughs> <laughs> คนเดิมติดมาว่าเผื่อยางแตก
จ้ะ
<laughs> เผื่อยางแตกนะครับ เอาเปิดได้ฝั่งนี้ นี่นะครับ
สวยนะ
สวยไหม
สวยสวย
โอ้โหแหกอีกแล้วสายแหก
เดิมหมด
เดิมหมดทุกอย่าง ยกเว้นล้อครับ <laughs> ล้อเปลี่ยนมา
เดิมหมด
<laughs> นะยกเว้นล้อล้อเปลี่ยนมานี่
จ้า
สวยมากนะครับอันนี้ไม่เคยแหกนะมั้งแน่นปุ๊บเป็นไงโอ้โหนะฮะตัวท็อปมันต้อง
รับประกันเลยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำ
นะ ไม่มีไหมมีไหม
ไม่มีชน
ไม่มีเออเราไม่มี
ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้น้ำร้อนลวกตีลังกาแต่ตอนเลขซีตัวถังเปลี่ยนเล่มไม่เคย
ไม่มี นะเดี๋ยว น้ำร้อนลวกเป็นไง
ก็น้ำหกใส่
น้ำบอกใส่
โดนแบบว่าอยู่ดีๆเขาก็มาสาด
เป็นเป็นแผลเป็นแผลผู้พองหรือไม่ใช่ไม่มีนะฮะแคมรี่เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับ
แต่ผู้พอง จ้ะ
นี่ฟังเสียงเครื่องนะติดเครื่องอยู่ไหนเนี่ย
จ้ะ
นะเงียบกริบเลย
เงียบกริบ
นะครับตัวตัวท็อปตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ
เออ นี่นะฮะ ร้อนไหมร้อนไหมโอ้ นะครับระวังร้อนนะฮะอ่าตัวนี้ฝากระโปรงปล่อยเลย ลนไหมอ่ะลนลนนะครับอ่ะเดี๋ยวค้ำไปให้ อ่ะ
สวยห้องเครื่องเดิมหมดนะคะ
นะครับ
ใหม่กริบเบ้าโช้คเดิมหมด
ไมค์กริป
เดิมอ่ะเอาจริงๆเดิมหมด
นะตัวนี้เครื่อง สองพัน เป็นเครื่องตัวเก่านะเป็นเครื่องรุ่นเก่าก็ประมาณนี้แต่ว่าบอกเลยว่าไม่ชนนะน้องเหมยถูกไหม
เครื่องสองพัน ไม่พูดเยอะ ไม่ชนฝากระโปรงเดิมหมดไม่สติกเกอร์ไม่เคยโดนแกะมาเม็ดอาร์ตอยู่ครบ
อ่านะฮะ คันนี้เบรก เอบี
คานนงคานหน้าเดิมหมดเด้อ
เอส อ่านะครับเครื่องเดิมนะฮะ
เดิม
แบตเตอรี่
ใส่ใหม่ให้แล้ว
แบตใหม่นะครับผม
จ้ะเครื่องแห้งขาวจั๊วะ
เจี๊ยบนะครับแล้วดูท่อแอร์นะครับดูครับนะท่อแอร์นี่น้ำเกาะครับผมเย็นเจี๊ยบนะฮะนะครับเย็นมาอยู่ขั้วโลกเลยฮะ <laughs> นะ
เย็นเจี๊ยบ จ้า
นะครับใครไม่เคยไปขั้วโลกนะฮะมานั่งรถคันนี้
ต้องซื้อไอ้นี่นะเสื้อขนมิง เป็นเอสกิโม
<laughs> ก็ว่าไปเย็นธรรมดานะครับนะแอร์ระบบแอร์ใช้ได้ระบบไฟปกติเครื่องเดินได้ความร้อนปกตินะครับภายในเรียบหรูเบาะหนัง
ปกติ ปกติจ้า จ้า
ปรับไฟฟ้านะครับผมแอร์ดิจิตอลนะครับมีจงมีจอเครื่องเสียงชุดใหญ่หนึ่งชุดแม็กสี่ล้อติดรถมาไม่ใช่แม็กใหม่นะอ่าโอเคบอกไว้ก่อนนะครับวันนี้กับ
จ้า ติดรถมา จ้า
Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสอง นะตัวท็อปสุดในราคา ห้าแสน
เก้าพัน บาทจ้า
นะครับวันนี้น้องเหมยกระจ่าเข้มไม่ออกรถแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นะครับผมนะหกวันแรกเราซับค่างวดให้งวดละ
สี่พัน บาทหกงวดจ้า
นะฮะหกวันแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
ห้าพัน กับอีกเก้าร้อยบาท
โอ้โหสบายสบายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มที่
เก้าพัน กับอีกเก้าร้อยบาทจ้า
ป๊าดนะฮะผ่อนอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่นนะครับอันนี้คือดาวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผู้ใดมีตังค์เพิ่ม
จ้ะ จ้ะ ก็ดาวได้
ดาวเพิ่มหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ
จะได้หมด
แล้วแล้วใครไม่มีดาวทำไง
ไม่มีดาวก็มาเลยมาหาน้องเหมยแล้วก็จ่าเข้มเดี๋ยวจัดให้
อ่า นะครับ นะครับ อยากได้รถผู้บริหารแต่ว่าตังค์ไม่พอเออตังค์ไม่ถึงอ่าเดี๋ยวน้องเหมยจัดให้
จ้ะ จัดให้
มีโปงมีโปรเดี๋ยวซัดให้เลยนะครับแล้วน้องเหมยก็แถมบัตรเราชนะอีก
มีโปรให้ จ้า ห้าพัน บาทจ้า
โอ้โหจองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรีจ้า
ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรี
น้ำมันเต็มถังให้
ฟรี
นะครับฟิล์มรอบคัน
ฟรีจ้า
ประดับยนต์นะครับผมถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลวนะครับส่งรถให้ฟรี
ฟรี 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 ถึงบ้าน
นะครับผมเซ็นไฟแนนซ์ฮอดบ้าน
ฟรี
นะครับผมรับประกันอีกหนึ่ง
ปีเต็ม
ช่วยผ่อนอีก หกงวด
จ้า
นะครับผมแล้วก็บัตรเฮาชนะอีก
ห้าพัน บาท
โอ้ยนะฮะคุ้มไหม
คุ้ม
นะครับนะยังไงฝากน้องเหมย
โคตรคุ้ม
เอฟ ซี ด้วย
ฝาก เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ที่กำลังดูน้องเหมยกับจ่าเข้มอยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ถ้ากดแชร์ไปแล้วมีเพื่อนมาซื้อมาจองด้วยก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพันบาทแล้วก็เอฟ
สามพันบาทนะครับ
ซี คนไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ ก็ฝากกดติดตามในเพจ Facebook และกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆในช่องทาง
จริง
YouTube ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามาเม้นน้องเหมยกับจ่าเข้มบ่อยๆเราจะแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปให้จ้า
จ้าโอ้ไปแคมรี่ สองจุดศูนย์ ตัวท็อปไปเลยเออ